สวัสดีค่ะ
ครับสวัสดีครับคุณพ่อ
ครับสวัสดีครับทาง
สวัสดีค่ะ
ครับผม
ช่องนิวพารวยนิวพาโชคน้องพารวย
ครับผม
ก็สวัสดี FC ทุกท่าน
ครับผม
หลายงวดแล้วบ่ได้พ้อกัน
ไม่ได้เจอกันหลายงวดแล้วนะพ่อเนาะ
FC ก็
FC
โทรหาถามหาอยู่แต่ว่าโอ้ยมันเด็กบ่เขาว่าซั่นดอกเลยพักไว้ก่อนว่าซั่นดอกเลยบ่ได้ออกช่องว่า
ครับครับผมพักไป2-3งวดได้แล้วนะพ่อเนาะ ครับผมก็พ่อก็ไปคำนวณสูตรใหม่มาใช่ไหมพ่อ
สูตรใหม่ผสมสูตรเก่าอันล่ะ
อ๋อครับผมเห็นว่าเดินเดินมาหลายงวดแล้วใช่ไหมพ่อ
เข้ามา 2-3 งวดอยู่แต่ว่าบ่ได้ลงเนาะบ่ลง
ถูกมา2-3งวดแล้วคิดคำนวณย้อนกลับไปมันโอเคไหมพ่อสูตรตัวนี้สูตรใหม่
ก็โอเค มันต้องไปประกบกับครบล่างนะ
ครับ
ถ้ามันอยู่ในครบคือเขา งวดต้องอ่านกับมัก งวดต้องอ่านกับมัก87กับ67เดียว เลขล่างนะ
ครับผม
เพราะว่าหลักหน่วยล่างอัน7อย่างเดียวเนาะ
อ๋อพ่อบอก FC ไป87ใช่ไหมพ่อ
เนี่ย
8 87
แต่ข้าเจ้าคันข้าเจ้าไปปีนแล้วก็เป็นไปคูณเอาก็จะได้อยู่บนล่าง
อ๋อ ไปกลับ78เป็น7887งี้นะพ่อเนาะ
เลข2ตัวเนาะให้ไป2ตัว
เออ ให้แค่78กับตัวไหนนะพ่อ
67
กับ67อ๋อ ครับผมก็คือสูตรคุณพ่อคุณพ่อจะปรับเปลี่ยนทำไปทำใหม่ไปเรื่อยๆเนาะพ่อเนาะ
มา 77 ปรับแล้วมันตัวใดมันมาเขาก็ปรับ
46 ก็เข้าแม่นบ่ค่ะพ่อ งวด 46
46ให้64
อื
อ๋อค่ะ
มครับผม
ต้องกลับเอานำเนาะ
ให้ 64ออก46
เออ ครับแต่ก็ถือว่าถูกนะพ่อถึงจะเป็นตัวกลับก็ถือว่าถูกครับถูกตรงๆนั่นแหละถึงจะต้องกลับยังไงคนเราซื้อเลขก็ต้องกลับอยู่แล้วใช่ไหมพ่อ อืม
กลับอยู่แต่ว่าพอแบบมีตั้งแต่อัน เอาหลัก10ใส่หลักหน่วยเลยเนาะบ่กลับแล้ว
อืมครับผม
แต่ผู้ใดเขาเจ้ากลับเขาเจ้าก็ได้บางหันก็เขียนไว้บอร์ดนั่นเขียนไว้กระดานนั่นเนาะ
ครับ
87เขียนเครื่องหมายถูกให้พร้อม
ครับ
อืม
กับอัน67
ครับ ถ้าใครซื้อเลขไม่กลับตับแตกเลยพ่อ <chuckles> เลขออกมาโอ้ยเสียดายค่ากี่แหละ
เพราะว่าเลขวิ่ง7นี่ยังได้ต้องเป็นหลักหน่วยแล้วว่าเพราะว่ามันวิ่ง7เนาะ
ครับพ่อก็เลยให้ไป87แสดงว่าสูตรตัวนี้เนี่ยมันถูกมา2-3งวดแล้วใช่ไหมพ่อ
เขา 2-3 งวดแล้ว
อืม
2-3 งวดแล้วล่ะ
ครับครับผม ก็คือถ้าเวลาคุณพ่อเจอสูตรดีๆนี่มันมักจะเดินหลายๆงวดเลยนะพ่อเนาะ
ว่าเขาไปอีกเรื่อยๆไฟอยู่ว่าซั่นดอก
ครับ แล้วมาตรฐานของคุณพ่อเนี่ยคุณพ่อใช้อะไรเป็นเกณฑ์ว่าแบบคำนวณย้อนหลังกลับไปเนี่ยมันต้องถูกประมาณกี่งวดถึงพ่อจะเอามาออกได้พ่อ
ไม่ มันต้องย้อนไปผลแล้ว ตัวถามว่าแน่ใจก็ไปฮอดปีใหม่พุ่นล่ะเนาะ ย้อนไปฮอดปีใหม่เลย
ต้องดูว่ามันถูกสักปีไหมอย่างงี้ถึงจะเอามาออกเนาะพ่อเนาะ
แม่น ย้อนเบิ่งว่ามันเดินดีบ่
ครับ
อย่างต่ำต้อง10งวด
ต้องเดิน10งวด
แม่น
ถ้าต่ำกว่านั้นไม่เอามาออกเลยนะพ่อเนาะ
บ่
ไม่ผ่านนะครับ
ผ่าน
แต่สูตรพ่อเนี่ยเวลาเดินนี่เดินอย่างต่ำ8งวด9งวดเวลาออกช่องนะพ่อเนาะ
จังว่าติงวดนี้ออกช่องด้วยเพิ่นสิตื่นบ่
<laughs> เป็นงวดแรกนะพ่อเนาะสูตรนี้ นะครับ
กลับไว้นำเนาะค่ะเนาะ
กลับไปนำ
การบนล่างไว้ก็ดีผมว่า
ว่าล่างอยู่แต่มีตั้งแต่บนเนาะ
ครับ
สูตรนี้ว่าล่างมีแต่บน งวดก่อนก็ให้64เพิ่นเอาไป46งวดว่างหันให้87เพิ่นเอาไปออก78บนเนาะ
อืม
อืมค่ะ
ครับ 8 บน
ก็เป็นสูตรบนก็ได้เนาะพ่อเนาะ
แม่น บนล่างคูณไปเลย
<chuckles>
ครับผมกันไว้เนาะยังไงก็ไม่ขาดทุนเนาะพ่อเนาะแล้วมันหลายตัวไหมพ่อสูตรอันตัวที่พ่อคำนวณล่าสุด
บ่หลายตัวดอก อย่างหลายก็ประมาณ 4-5 ตัวเท่านั้น
อืม
แต่ว่าตัวเน้นก็คือ2ตัว
ล่างอันล่าง 5ตัว
เอาล่างก่อนแม่นบ่
ครับ
ล่างงวดนี้มี6 7
ครับ
เด่นบ่ค่ะพ่อ อ๋อตัวจับคู่
จับคู่6 7 6 5แล้วก็6 1 8 5กับ2 5
6 7
6 7
6 1
6 6 1
แล้วก็2
ตัวเน้นนะคะพ่อ
8 5แล้วก็2 5ตัวเน้นก็คือ6 5กับ8 5
เดี๋ยวเน้น65กับ85
แม่น
อืม
มีหาคู่แม่นบ่ค่ะพ่อ
5ชุด
อืมครับ
แต่ว่าเลขวิ่ง6อย่างเดียว เลขล่างนะ วิ่ง
ไม่ว่าจะเป็นสูตรไหนก็คือมันก็ไม่หลายตัวนะพ่อเนาะ
บ่ว่าหลายตัวดอกเพราะว่าเอาซ้ำนี่เด้เพราะว่าเอาครบมาตัดเนาะ
เลขพ่อไม่ค่อยหลายตัว ครับ ครับ
ถ้ามีอยู่ในครบจังเอานะบ่มีก็บ่เอา
อืม
ตัวเน้นของพ่อนี่65กับ85เนาะค่ะ
65กับ85
ตัวรอง67 61 25เนาะค่ะ
แม่นแม่น แค่นั้นล่ะ
อืม อันนี้เป็น
แต่ว่าบนเนี่ยนำแน่ล่ะว่าล่างเพิ่นมีตั้งแต่ใบบน
อืมค่ะ
<laughs> เป็นสูตรล่างนะพ่อเนาะแต่ว่าก็บางทีมันก็วิ่งไปออกบน
อืม
สูตรนี้แม่นบ่ค่ะที่ว่าออก87เมื่อกี้เนี่ยค่ะ
แม่นแม่น
46ก็
อืม
87 งวดก่อนในการให้64เพิ่นไป46
มาเนาะ
ครับ
ห่วย
แต่ว่าในสูตรนี้
คือมีแต่ขึ้นบนแท้ซั่นดอก
ครับ เห็นคุณพ่อว่าในสูตรนี้มีเบิ้ลด้วยใช่ไหมพ่องวดก่อน
มีเบิ่นงวดก่อนนี่เบิ่น66
โอ้
งวดนี้บ่มีดอกบ่มีจักบนก็บ่มีเบิ่นล่างก็บ่มีเบิ่น
ครับผม งวดนี้น่าจะไม่มีเบิ้ลนะพ่อเนาะ
มันสิบ่เบิ่นน่ะวะ
ก็ไม่แน่นะพ่อเนาะ
ก็บ่แน่คือว่าหั่นล่ะ
แต่อาจจะไม่เบิ้ลตามสูตรคุณพ่อไม่เบิ้ลนะพ่อเนาะ
ในสูตรบ่มีเบิ่นเนาะ
ครับ
แต่ว่าหันมีแล้ว66เลขล่าง66เลยเนาะ
ครับ
ก็บ่มักบัดนี้มันเป็น66บ่เคยออกเนาะ
ครับ
มันผ่านมา77ซะ
<laughs> ตั้งแต่แอดมินตามแนวทางคุณพ่อมา ไม่เคยเห็นคุณพ่อคำนวณได้เลขเบิ้ลล่างเลย แต่ว่ามันงวดนี้ก็แปลกนะพ่อเนาะ
แม่นอยู่
ไม่เคยออกเบิ้ลล่างสักทีเลย มาออกเบิ้ลล่าง77เฉยเลยนะพ่อเนาะ
โอ้ เขาก็มีนี่ล่ะ
อืม เป็นงวดแรกเลยนะครับในประวัติศาสตร์ <chuckles> หลายปีแล้วเพิ่งเคยเห็นออกเบิ้ลล่างนะพ่อเนาะ
เบิ่นมีแต่บนมีแต่บนเบิ่น
ครับผมไม่เบิ้ลก็หามนะพ่อเนาะ เบิ้ลหน้าเบิ้ลหลังหามอะไรแบบนี้นะครับท่านผู้ชม วันนี้เอาสูตรล่างไปก่อนนะพ่อเนาะ แล้ว3ตัวคุณพ่อยังคำนวณอยู่ไหมครับทุกวันนี้
สามตัวสามตัวสามตัวจับให้เรื่องว่านี่จับให้สองหาง เลขบนนะ
ครับเห็นคุณพ่อว่าจับเลข9หลักร้อยให้แล้วก็ให้78 FC ไปใช่ไหมพ่อ
แม่น
ไม่รู้ว่าถูกหรือเปล่าเนาะ
จักแล้วจักเขาเจ้าคันเขาเจ้ากลับเอาเป็นบนนำมันก็สิถืออยู่เอาหลักร้อยครับ เอาหลักร้อยไปใส่เนาะหลักร้อยให้เพิ่นไป7กับ9 7กับ9
ครับครับผมไม่แน่เพื่อนอาจจะถูก3ตัวก็ได้นะพ่อเนาะ
แล้ว คนในหมู่บ้านมีผู้ถูกสามตัวนำบ่ค่ะพ่อ 987
987
978
978ก็แม่นตั้งแต่อันเลขอีกามาบอกเขาเจ้านั่นแหล้วเขาเจ้าไปกรีดยางเนาะ
ครับ
อืมค่ะ
กามาฮ้องบอกว่าอัน978 978เพิ่นว่า
อืม บอกไผก็บ่เชื่อบ่พ่อ <laughs> บอกไผก็บ่เชื่อ
เราก็เอาโทรศัพท์อัดไปพร้อมมันมาตอนมันฮ้องเนาะมาเปิด
ครับ
อืม
ให้หมู่ฟังเนาะ
ครับ
ค่ะ ฟังแล้วมันก็เป็นตัวนั้นแม่นบ่พ่อ
แม่นก็978เลยเนาะตรงๆเลยเนาะ
อ
อืมื
มครับผม
แต่ว่าอั่นผู้ได้ยินนั้นได้ผู้เดียวแม่นบ่ค่ะ
ในผู้เดียวตัวบอกหมู่หมู่บ่ซื้อนำเนาะ
เออ
บอกหมู่บ่ซื้อเพราะว่าบ่มัก
อืม ค่ะ
เลขอิหยังที่เป็นจังซั่นเนาะ
ครับ
978มันเลขเป็นเรียงปึกคล้ายๆกับว่า789จังซั่นนะ
ครับ
อืมออกอีหลีเนาะค่ะเนาะ
อืม
งวดนี้คันเพิ่นได้ยินอีกก็บอกแอดมินแหน่เด้อค่ะพ่อ
จังว่าอั่น
<chuckles>
บอกเพิ่นอยู่คันงวดนี้คันมันฮ้องบอกแน่เด้อว่าซั่นดอก
อืมครับ
บอกประมาณจักโมงค่ะ ช่วงค่ำจั่งซี้บ่ค่ะ
ช่วงเขาเจ้าไปกรีดยางหรือคนน้ำยางก็ประมาณนี้นะ 3-4 โมงเช้านี่ล่ะ
ครับ แต่แอดมินก็เชื่อนะพ่อเพราะว่าก็เคยได้ยินไอ้กามันร้องบอกเอาว่าเอาว่าอย่างเงี้ยพ่อ
อืมกับ 85
เออ เออ
85หรืออะไรนี่แหละแต่เป็นตัวเลขเลย
85แล้วมันก็บอกเอา
85 85กับ
เออ
ช่วงนั้น
79นั่นน่ะมันมักมันฮ้องแบบนี้นะ
ครับ
อืม
อีกาน่ะ
กาเลยร้องเอาวะ
อืม
ก็ไม่แปลกแบบร้องเป็นเสียงเหมือนนกขุนทองเลยนะพ่อเนาะ
แม่น
การ้อง นะครับอันนี้ก็ขึ้นอยู่กับดวงหรือเปล่าแล้วคุณพ่อได้ซื้อตามเขาไหมพ่อ
บ่ได้ซื้อหยังวะ
อืม
อ๋อ
บ่ได้ยินบ่ได้รู้ว่า
เสียดาย
เขาเจ้าว่าอีกามาบอกนี่แหล้ว แต่ว่าอั่น ผู้น้องผัดบ่มาเว้าให้ฟังเนาะ
อ๋อคุณพ่อเพิ่งได้ยินหลังจากเลขออกแล้ว
เขา แม่น เขามาบอกน้องชายอยู่หั่นแต่ว่ามันว่าบ่มัก เลยบ่ซื้อ
อืม บ้านอยู่ใกล้ๆกับพ่อนี่ใช่ไหมครับ
ขึ้นไปอีกประมาณมัน500-600 เมตรนี่นะมั้ง
อืม ครับ
อยู่ฝายน้ำอยู่ข้างบนอยู่ฝายน้ำ
อืมสามตัวตรงๆบ่ธรรมดาเนาะ
อืม
ฮ้องบอกจั่งใดคือแม่นแท้
เป็นเทวดาหรือเปล่า
จังหวะ แม่นคักจังหวะ
อืม
ครับ
คือเจ้าที่เจ้าทางนำหมู่นั้นบ่จักเนาะค่ะเนาะ
อืม ครับสังเกตเวลาไทบ้านเขาอยากได้เลขเนี่ยเขาจะมาดูในกระดานใช่ไหมพ่อ
แม่นดูกระดาน
อืม เมื่อก่อนคุณพ่อก็เขียนไว้ในกระดานใช่ไหมพ่อ87เลข78 87
เขียนไว้หั่นแล้ว มีงานศพอยู่ในบ้านเขาเจ้าถามก็บอกเขาเจ้าอยู่ ก็เขาบ่มักเขาว่าเขาบ่มักเลข87เนาะ
ค่ะ
บอก87กับ67
บอกแค่สองตัวนี่บ่ค่ะพ่อ
เออสองตัวนะเพราะว่าหลักหน่วยมันมี7เนาะ หลักหน่วยมี7บัดจับคู่แล้วมันได้67กับ87
เกือบได้บนล่างเลยนะพ่อเนาะ67ถ้าเป็นขึ้นแต้มหนึ่งก็77กับ6กับ87 887ก็ถูกบนล่างเลย นะครับ
ถ้ามันบ่มาเบิ่นก็คิดว่า67นั่นแหล้วมันก็เป็น77เนาะ
ก็ อืม ครับครับผม
ผิดไปแต้มหนึ่ง
ครับ ก็เท่ากับว่าสูตรตัวนี้อันนี้เป็นงวดแรกที่คุณพ่อได้เอามาลงช่องนะพ่อเนาะ
เออเป็นงวดแรก
แล้วสูตรที่ผ่านมาคุณพ่อทิ้งไหมพ่อ
มันบ่เข้าก็ทิ้งเพิ่นแล้ว ตัวที่เข้าก็อาจเก็บมาผสมอยู่
ครับ
เก็บมาผสมคำนวณหลัก10หลัก10เอามาร่วมกัน งวดนี้ประมาณ10สูตร ล่าง10สูตรเอาก็มาร่วมกัน กับหน่วยล่างมาร่วมกัน รวมกันแล้วตัวใดมันหลายกว่าหมู่กันก็เอาตัวนั้นแล้วเป็นตัวเด่น บนคือกันบนงวดนี่18สูตรแล้วเอามา
โอ้18สูตร
หลัก10บน
แต่ว่าคุณพ่อก็ตัดออกให้เลขมันเหลือน้อยๆใช่ไหมพ่อ
เหลือซ้ำกันกับเลขนี่แหละเลขล่างนี่แหละ
อ๋อ ครับ
18สูตรนี่หาหลัก10นะ หาหลัก10สมมติว่ามันได้นั่นได้4ได้6จังซี่เฮาก็ไปเบิ่งกับครบบนมาหันกับเขาได้ กัน7 8 9น่ะมาทั้ง3ตัวเลย
ครับ
วันนี้เขา2ตัวก็เขามันเป็นเลข5ตัว เขา 78
อ๋อ ครับครับผม
แต่ว่าตัว3ตัวนั่น กัน7 8 9เลย
ครับครับผมมาครบบน789เลยใช่ไหมพ่อ
เนี่ย
อ๋อกอดคอกันมาเลย งวดนี้เอาลงอีกดีกว่านะพ่อเนาะ มันเป็นสูตรใหม่3ตัวใช่ไหมครับพ่อที่มันเข้า789งวดก่อน
สูตร มันก็บ่แม่นสูตรใหม่ดอกสูตรเก่านั่นล่ะแต่ว่ามันก็เข้าอีกนะ
อ๋อครับครับผม
มันเข้าแต่ว่ามันบ่ค่อยเข้าต่อเนื่องว่ะ
เอางี้ดีกว่านะพ่อเนาะถ้า FC ท่านไหนอยากได้ก็คอมเมนต์กันเข้ามาก็ได้เดี๋ยวโค้งสุดท้ายเนี่ยตอนแอดมินมาตามเลขบนก็เอาเลขครบไปด้วยนะพ่อเนาะ
จั่งซั้นก็ได้
เอาเฉพาะเลขครบหรือว่าต้องเอาจับคู่ไปด้วยพ่อ
แต่ว่าจับคู่ให้แล้ว
อ๋อจับคู่ให้แล้ว
หรือจะเอาครบไปจับเอาเองก็แล้วแต่
เอาครบด้วยจับคู่ด้วยก็ได้นะพ่อเนาะ
<laughs> แม่น
เผื่อ FC เขาอยากไปจับเองเงี้ยครับ
เออ
จะได้แบบแล้วแต่ดุลพินิจของท่านผู้ชมไปเลย นะครับคุณพ่อก็จับให้ต่างหากแล้วตามที่ FC ชอบอีกก็ต่างหาก
อืม
นี้นะครับท่านผู้ชม แล้วยังไงก็ฝากตามแนวทางคุณพ่อโค้งสุดท้ายด้วยเนาะเผื่อโค้งสุดท้ายนี่มาเผื่อ เขาได้ยินเสียงการ้องบอกจะได้มาบอก FC นะพ่อเนาะ เผื่ <laughs> อมีโชคมีลาภด้วยกันเนาะ ยังไงก็ขอขอบคุณคุณพ่อมากๆนะครับขอบคุณครับขอบคุณครับผม
ค่ะขอบคุณค่ะ ค่ะท่านผู้ชมเป็นแนวทางของคุณพ่อนะคะเนาะตัวนี้ตามที่ขีดเส้นใต้เลยนะคะ ก็ฝากตามสูตรบนด้วยนะคะ เดี๋ยวโค้งสุดท้ายจะมาตามให้กับท่านผู้ชมนะคะ เป็นเพียงแนวทางในการหยิบจับสลากกินแบ่งรัฐบาลเท่านั้นนะคะ โปรดใช้วิจารณญาณในการรับชม เป็นความเชื่อส่วนบุคคลนะคะ วันนี้แอดมินก็ขอจบคลิปไว้แต่เพียงเท่านี้ค่ะ เจอกันใหม่คลิปหน้านะคะ สวัสดีค่ะ